ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา และสถานที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ชื่อว่าบ้าน คำ นะครับ บ้านสิงห์คำก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสองฝั่งถนนเลย นะครับ มีร้านกาแฟมีคาเฟ่มีแหล่งท่องเที่ยวมีการชมบรรยากาศและมีการตกแต่งประติมากรรม งามๆนะครับมีบ้านหลังใหญ่บ้านหลังเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่าด้านในสวยงามขนาดไหนบ้างตามมาเลยครับเดี๋ยวเข้าชมด้านในกันนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้เก็บค่าผ่านนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราร่วมบำรุงค่าสถานที่นะครับ10 บาทแค่นั้น นะครับท่านละ10 บาทนะครับ เดี๋ยวชมด้านในกันนะครับที่สถานที่นะครับก็ช่วยค่าบำรุง สถานที่นะครับใครมาก็มาช่วยกันนะครับ ค่าบำรุงต่างๆ เพื่อที่จะให้เขาได้มีงบประมาณนะครับ ในการทำแหล่งท่องเที่ยวสวยๆงามๆนะครับและนี่ก็เป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำที่เขาทำ นะครับ เป็นถ้ำสวยๆงามๆนะครับสองฝั่งถนนอ่ะเดี๋ยวซูมด้านนู้นด้วยด้านนู้นด้วยนะครับฝั่งถนนด้านนู้น นะครับ วันนี้ภูตะวันสัญจรเรา
สิงคำ 10 บาท10 บาท
นะครับ ก็มาท่องเที่ยวกันที่นี่นะครับ ก็มา ทำ นะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร แล้วก็มาท่องเที่ยวกันที่นี่นะครับ เพื่อที่ต้องการให้ นะครับพี่น้องเกษตรกรได้ร่วมกันลดสารพิษสารเคมีและมาแหล่งท่องเที่ยว บ้านสิงห์คำนะครับ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา นะครับอ่ะนี่จุดแรกนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่เป็นด้านหน้าที่เราจะเข้าด้านใน แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในว่าสวยงามขนาดไหน ฝากด้วยนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม นะครับ เราจะเก็บข้อมูลข่าวสารทั่วประเทศทั่วโลกทุกที่ที่เราไป นะครับ ทุกที่ที่เราไปนะครับ เราก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้ไปฝากพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องชาวไทยพี่น้องท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ ได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวเพราะเราท่องเที่ยวทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็โซนภาคเหนือจังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวติดตามด้านในกันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้แค่นี้เดี๋ยวตามด้านในต่อครับ